ครบรอบ 1 ปีนะคะที่ศาลตัดสินจำคุกนายสมยศพฤกษาเกษมสุขในความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงเป็นเวลา 10 ปีค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบ 1 ปีการตัดสินจำคุก 10 ปี นายสมยศพฤกษาเกษมสุขบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กลุ่มฟรีสมยศขอเชิญชวนให้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นลงในหน้าวอลโพสต์ใน Facebook ของแต่ละคนเองในวันนี้นะคะตั้งแต่เวลา 20 น.ถึง 22 น.ในหัวข้อเราจะช่วยเหลือนักโทษทางความคิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อย่างไร และเราจะแก้ไขป้องกันปัญหาละเมิดสิทธิที่เกิดจากการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อย่างไร โดยให้ลงท้ายแฮชแท็กว่า #ฟรีสมยศ no 112 และต้องตั้งสถานะของข้อความที่โพสต์เป็น Public เพื่อให้กลุ่มฟรีสมยศเห็นข้อความ กิจกรรมนี้มีเพื่อรำลึกถึงนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุลจำคุก 15 ปีและนายเอกชัยหงกังวานถูกจำคุก 5 ปีและคนอื่นๆที่ต้องถูกคุมขังด้วยกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม เมื่อปี 2553 รายชื่อของนายสมยศอยู่ในรายชื่อผังล้มเจ้าอันเป็นเท็จของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สอช.แจ้งความนายสมยศทำให้นักโทษการเมืองผู้นี้ถูกจับกุมตัวเมื่อเดือนเมษายนปี 2554 นายสมยศถูกจำคุกโดยไม่ได้รับสิทธิประกันตัว เมื่อวันที่ 23 มกราคมปีที่แล้วศาลอาญาตัดสินจำคุกนายสมยศเนื่องจากศาลเห็นว่าบทความของผู้ใช้นามปากกาว่าจิตพลจันทร์ในนิตยสาร Voice of ทักษิณมีข้อความหมิ่นเบื้องสูงทั้งที่ตามพระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์พุทธศักราช 2550 ไม่ได้กำหนดให้บรรณาธิการต้องรับผิดชอบกับบทความที่ผู้อื่นเขียน และในบทความก็ไม่ได้ระบุถึงบุคคลใดโดยเขียนถึงตัวละครชื่อหลวงนฤบาลที่ไม่มีอยู่จริงแต่ศาลก็เชื่อว่าจำเลยมีเจตนาหมิ่นเบื้องสูง ขณะที่สหภาพยุโรปแสดงความกังวลอย่างยิ่งนะคะโดยระบุว่าคำตัดสินดังกล่าวลิดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพสื่ออย่างรุนแรงและกระทบต่อภาพลักษณ์สังคมที่เป็นประชาธิปไตยและมีเสรีภาพของประเทศไทย นายบรัด อาดัมส์ผู้อำนวยการองค์กร Human Rights Watch เอเชียมองว่าคำสั่งศาลดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับความพยายามแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ของนายสมยศมากกว่าจะเป็นเรื่องอันตรายใดๆที่เกี่ยวกับสถาบัน โดยเจ้าหน้าที่รัฐมักไม่กล้าที่จะไม่สั่งฟ้องคดีในลักษณะนี้เนื่องจากกลัวข้อครหาว่าไม่จงรักภักดีต่อสถาบัน